ก็เป็นครั้งคราวครับ คือส่วนใหญ่แล้วเราไม่จำกัดว่า บุคคลหรือองค์กรภายนอกที่จะมาให้ความรู้กับเราเนี่ยนะครับ จะเป็นใคร บางครั้งก็เป็นตัวบุคคลที่เขามีความชำนาญ อาจจะคนที่เขาเก่งเรื่องการบริการ เขาก็จะมานั่งคุยเรา หรือเราก็มาจ้างเขาเป็นปี2ปี แล้วก็มานั่งคุยกับพวกเรามาสอนพวกเราให้พวกเราเข้าใจอ๋อการบริการที่เหนือระดับเป็นยังไง บางครั้งก็เป็นองค์กรภายนอกเป็นบริษัทที่เราติดต่อด้วย ก็ทำหนังสือสัญญาความร่วมมือซึ่งกันและกัน ถ่ายทอดเทคโนโลยีความรู้ เขาก็จะมาสอนเรา บางคนก็มาสอนเราเรื่องวิธีการ test อย่างเช่นรสชาติเนี่ยมันต้องมีวิธีการ test จะ test ยังไง จะอะไรยังไง จะวัดค่าต่างๆของรสชาติได้ยังไง เราเรียนรู้เยอะครับ Food Safety นี่เราก็เรียนรู้จากภายนอก แต่ส่วนใหญ่เราก็พยายามเลือกคนภายนอกซึ่งเขาเป็นคนรู้จริง นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะมาทำงานร่วมกับเรา แล้วก็มา มองจุดอ่อนของเรา มองจุดแข็งของเรา บางทีเจอกันครั้งแรกเนี่ยนะครับ จุดอ่อนเต็มไปหมดเลย จุดแข็งนิดเดียว เราก็โหตายแล้ว ถ้าบางคนไม่ชอบนะครับ บางคนก็ไม่ชอบนะครับ ให้ใครมาพูดจุดอ่อนตัวเองเนี่ยนะครับ แต่สำหรับผมกับสตาฟที่นี่นะครับ ชอบมาก ใครบอกจุดอ่อนนี่ชอบมากเลย เพราะว่า มันคือจุดที่เราต้องทำงาน พอเรามีจุดอ่อนปั๊บเราจะรู้ทันทีเลยว่าเราต้องทำอะไรบ้าง การที่เราจะเสริมจุดอ่อนเหมือนกับเรามีถังหนึ่งแล้วมีรูรั่วเนี่ยนะครับ งานแรกที่คุณต้องทำก่อนที่จะเติมน้ำเข้าไปในถังคืออุดรูรั่วก่อน จุดอ่อนก็เช่นกัน เรามีจุดอ่อนเราก็ต้องมาอุดจุดอ่อน ทำให้มันไม่เป็นจุดอ่อน นะจุดแข็งก็เสริมขึ้นไป แล้วก็หาจุดแข็งเพิ่ม หาจุดแข็งเพิ่ม อันธุรกิจต้องทำอย่างนี้ตลอดเวลาแล้วครับ เพราะมันการแข่งขันมันก็มา การรับฟังจากภายนอกหลาย ๆ ทาง หรือจากผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแน่นอน แต่ว่าสิ่งที่เรารับฟังมาจะมาใช้กับธุรกิจของเราได้หรือไม่นั่นคนละเรื่องนะครับ บางครั้งเราไปรับมาทั้งหมดเลยนะครับ สิ่งแวดล้อมที่เขามีอยู่หรือมีประสบการณ์อยู่กับไอ้สิ่งแวดล้อมของเราในธุรกิจของเรามันไม่เหมือนกัน เพราะบางทีมันใช้ไม่ได้ เราต้องใช้คำว่า apply มาใช้ คือประยุกต์มาใช้ เราต้องรู้จักประยุกต์มาใช้ บางเรื่องมันก็ ไม่ใช้เต็มรูปแบบเราก็ใช้ส่วนหนึ่ง นะแต่ว่าถ้าเราไม่ได้รับฟังมาจากที่ไหนเลยเนี่ยนะครับ เราไม่มีต้นคิดไงครับ เราก็คิดไม่ออกเอ๊ะแล้วเราจะเริ่มเดินยังไง แต่บางทีเขาก็แนะนำว่าเราลองเดินอย่างนี้สิ แต่จริงท่าเดินเรากับท่าเดินเขาไม่เหมือนกัน เราต้องคิดท่าเดินของเราเองเหมือนกัน แต่อะไรก็ตามเนี่ยนะครับ การที่เป็นคนรับฟังมาจากหลาย ๆ ทางแล้วเนี่ย แล้วถ้าเกิดมีวิจารณญาณที่ดีด้วย เราจะรู้จักใช้ เราจะรู้จักเลือกใช้สิ่งที่มา ไม่ต้องใช้ทุกอย่าง อย่าง MK นี่ก็รับฟังมาเยอะมาก ไม่ได้ใช้ทุกอย่างหรอกครับ แต่ใช้สิ่งที่คิดว่ามัน matching เราต้องเหมือนนักการตลาด นักการตลาดทำหน้าที่เป็น matching คือทำหน้าที่เหมือนพ่อสื่อแม่ชัก ทำให้ผู้หญิงผู้ชาย มาที่ไม่รู้จักกัน แต่มีนิสัยใจคอตรงกันมาเจอกัน แล้วอยู่ด้วยกันนานๆ อันนี้คือเรียกการตลาด แต่ของเชิงความคิดก็คือว่าเอาความรู้หรือโน้ตฮาวข้างนอกเลยมา matching กับความรู้หรือวิธีการทำงานภายใน แล้ว matching กันให้ได้ เมื่อ matching กันให้ได้แล้วเอามาใช้ประโยชน์ มันก็เกิดมูลค่ามหาศาล อย่าง SME เนี่ยมันมีปัญหาเรื่อง packaging ยกตัวอย่าง คือสมัยก่อนมีสินค้าก็ขายเลย ใส่ถุงพลาสติกรัดหนังติ๊กขายเลย สมัยนี้มันทำไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าผู้ซื้อนี่เขาแคร์ว่ารูปลักษณ์ต้องดีด้วย เพราะฉะนั้นก็จะมี คนภายนอกเข้ามาแนะนำ packaging ถุงพลาสติก ถุงกระดาษ ถุงฟอยล์ กล่องใช่ไหมหรืออะไรก็ตามที่เป็น packaging คราวนี้ ธุรกิจเราเล็กเราบอกว่าแหมถ้าไปใช้ฟอยล์หรือใช้อะไรเนี่ยนะครับต้นทุนมันสูงเราอาจจะรับไม่ได้ แต่ไอเดียตรงนี้เราสามารถรับมาได้ว่ามันน่าจะต้องมี packaging ที่เหมาะสม เรารับตรงนั้นไม่ได้เราก็จะเป็นถุงพลาสติกก่อน แต่แทนที่จะรับหนังกระติกเราก็มีตัว seal ใช่ไหมฮะ seal เราจะเป็น seal ที่มันดูแล้วเรียบร้อย แล้วก็มีการพิมพ์ลงบน packaging ให้ดูสวยงาม step แรกเราจะทำอย่างนั้นก่อนก็ได้ นั่นแหละคือการประยุกต์ไอเดียมาใช้กับของเรา อันนี้ยกตัวอย่างนะฮะอย่างอื่นมันก็ต้องคิดแนวเดียวกันนี่แหละครับ คือคนเราเวลาอยู่กับปัญหาเนี่ยนะครับเราต้องตระหนักอยู่อย่างหนึ่งว่า มนุษย์เราเนี่ยนะครับไม่สามารถแก้ปัญหาทุกอย่างในจักรวาลนี้ได้ <laughs> นะฮะจะมีดาวเคราะห์ดวงหนึ่งวิ่งมาชนโลกแล้ว บางทีคุณก็แก้ไม่ได้มันมีปัญหาบางเรื่องเป็นปัญหาของธรรมชาติซึ่งเหนือกว่าความสามารถที่เราจะแก้ปัญหาได้ เราก็ต้องเข้าใจตรงนั้น อย่างเช่น เราจะไปยืดอายุชีวิตตัวเอง มันในโลกนี้ยังไม่มีใครทำได้เพราะปัญหาลักษณะแบบนี้เราต้องปล่อยวางมัน ต้องบอกโอเค มันก็แก้ไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่อย่าไปหนักใจกับมันโอ้ยแก้ไม่ได้กลุ้มใจนะอะไรนะไม่ใช่ เพราะเราต้องเตรียมตรงนี้ไว้ก่อนนี่คือตัวเตรียมเอาไว้เป็นพื้นฐานเลย ว่าโอเค เราจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม ถ้ามีปัญหาเข้ามาแล้วนะครับ มันก็มีปัญหาหลากหลาย แต่บางปัญหามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราจะแก้ได้ ถ้าแก้ไม่ได้เราก็ไม่ต้องแก้ เราไม่จำเป็นต้องแก้ เราสามารถหลบไปทางอื่นได้ SME ที่เก่งคือรู้จักเลือก สินค้าและธุรกิจที่เราชอบและชำนาญ แล้วสามารถมีความเป็นไปได้ วิธีแก้ปัญหาประการหนึ่งคือหลบไปเลย นะตัวนี้แก้ยังไงก็แก้ไม่ได้ สมมติผมบอกอยากจะทำ สินค้าตัวหนึ่ง ซึ่งออกไปแล้วเป็นยาอายุวัฒนะ คุณก็แก้ไปเรื่อยๆ คุณแก้ยังไงมันยากอ่ะมันยากเกินกว่าที่ความสามารถของคนตัวเล็ก ๆ อย่างเราจะทำได้ แล้วก็เลือกอะไรที่มันอยู่ในวิสัยของเรา เลือกอะไรที่ ความสามารถเราอยู่ประมาณ100เนี่ยนะเราเลือกสัก120อย่างนี้เป็นไปได้แต่ถ้าความสามารถเรา100เราเลือกสัก500เนี่ย มันไกลเกินไปอย่าเพิ่งไปเลือก เพราะฉะนั้นปัญหาเราก็ต้องพยายามที่จะแยกแยะมันเป็น step แล้ววิธีการแก้ปัญหามันก็มีหลายวิธี นะครับก็คือหนึ่งก็คืออาจจะค่อยๆวิจัยปัญหาแบบที่คุณทำเอาปัญหามาแล้วลองซอยปัญหาออกมาดูว่าในปัญหาใหญ่ๆที่เราคิดถึงเนี่ยนะครับมันประกอบด้วยปัญหาเล็กๆอะไรบ้าง บางทีเราก็คิดปัญหาเล็กๆไปก่อน นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งอีกวิธีนึงก็คือทดลองสังเคราะห์ขึ้นมาเป็น solution อันใหม่ เหมือนกับเรามีพวกตัวต่อ นะฮะ ซึ่งมันกระจัดกระจายไม่เป็นภาพแล้วครับแล้วเรามาต่อไปต่อมาต่อมาต่อไปเอ๊ะมันเกิดออกมาเป็นภาพได้ พวกลีโก้ตัวเล็กๆที่คุณเคยเล่นตอนเด็กๆเนี่ยนะครับ หรือตอนโตๆบางคนก็ยังเล่นอยู่เนี่ยนะครับก็มาประกอบออกมาเป็นอะไรก็ได้ สมองควรจะทำงานจากสองลักษณะนี้คือส่วนแรกคือเรียกว่าวิเคราะห์ คือ analysis เราต้องวิเคราะห์จนเราอ๋อเราเข้าใจแล้วมันคืออะไรพอเข้าใจปุ๊บ solution จะมา อีกวิธีหนึ่งคือเราหา solution ไม่เจอเราก็เล่นกับมันไปเรื่อยๆเล่น ต่อไปต่อมาต่อมาต่อไปถอดออกต่อเข้าต่อเข้าถอดออกเล่นไปสักพักหนึ่งเราจะเข้าใจปัญหา เราจะเข้าใจอ๋อ เราก็สามารถสร้างสิ่งใหม่นี้เข้ามาได้ผมเองนี่เป็นคนที่ทำทั้งสองวิธีตลอด บางเรื่องเราเห็นอะไรเขาทำดีๆเราเห็นคนอื่นเขาทำดีๆเราก็จะไปดูเขาเสร็จแล้วก็เราก็มาวิเคราะห์ก็ใช้วิธีแรกซอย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  นะฮะหรือบางทีเรา เห็นคนนู้นคนนี้หน่อยคนนั้นคนนี้หน่อยคนนี้มีดีเอาไอ้นิดๆหน่อยๆเนี่ยมาแล้วมาเอ๊ะไอ้พวกนี้มากองรวมกันเนี่ยแล้วลองมาจับ เหมือนจับต่อไปต่อมา หัวสิงหางเสืออะไรเงี้ยจับไปจับมาเอาไปเป็นเอ๊ะออกมาเป็น product ตัวใหม่ซึ่งมันก็ อันนี้น่าสนใจนะ มันก็จะเกิดเป็นไอเดียใหม่แต่หัวใจของสำคัญของการแก้ปัญหาคือว่าต้อง create idea คืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ SME นี่ต้องใช้ตัวนี้มากๆคือใช้มันสมองและใช้ไอเดียมาก ไปตามเขาไม่ได้เราไปตามเขาไม่ได้เราต้องมีอะไรเป็นของตัวเราเอง นะฮะแล้วก็อยากจะฝากอันนึง ที่สำคัญคือสินค้าหรือบริการอะไรก็ตามที่เราสร้างขึ้นมาจาก SME เนี่ยนะครับต้องในโลกปัจจุบันเนี่ยจะต้องเป็นสินค้าที่มีประโยชน์ต่อโลกนี้ คืออะไรก็ตามถ้าเราเป็นสินค้าหรือบริการที่เราสร้างขึ้นมาแล้วมันมีโทษต่อโลกนี้นะครับสุดท้ายเขาจะต้องสูญพันธุ์ โดยธรรมชาติของหลักของวิวัฒนาการเนี่ยก็จะต้องสูญพันธุ์แต่ถ้าสินค้าหรือบริการที่คุณทำขึ้นมาแล้วคุณคิดออกมาได้เลยคุณมองปุ๊บรู้เลยสินค้าตัวนี้มีประโยชน์ต่อโลกนี้ แค่คิดกว้างขนาดนี้เลยอย่าว่ามีประโยชน์ต่อตัวฉันเองหรือมีประโยชน์ต่อเพื่อนของฉันนะถ้ามันมีประโยชน์ต่อโลกนี้เองเนี่ยเป็นสินค้าที่ดีมากๆให้คิดตัวนี้สระผมสระแล้วผมอันนี้สระแล้วผมจะดีมากแล้วก็น้ำที่สระเนี่ยก็จะเป็นน้ำที่สะอาดเป็นประโยชน์ต่อต้นไม้ต้นอะไรไปได้ ถ้าคิดอย่างนี้ได้สินค้าตัวนี้ดีแน่นอน